สวัสดีครับ พบกับช่องการ์ตูนสตูดิโอ ช่องคนรักการ์ตูน วันนี้จะมาเล่าประวัติของยามาโตะ ทาเคชิ ประวัติยามาโตะ ทาเคชิ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นของโรงเรียนนาริโมริเรียนไม่เก่งแต่มีทักษะด้านกีฬาสูง ชื่นชอบเบสบอล ความฝันของเขาคือการได้เป็นนักเบสบอลระดับมือโปร และตอนที่แข่งวอลเลย์บอลซึนะก็แข่งด้วยจึงชนะ และเป็นเพื่อนสนิทของซึนะ และถูกรีบอร์นชักชวนเข้าวงกุเล่แฟมิลี่ โดยที่เจ้าตัวนึกว่าแค่เล่นกันเฉยๆเท่านั้น เป็นผู้พิทักษ์แห่งพิรุณของซึนะ เป็นผู้สืบทอดเพลงดาบคิมุเระโซเอ็นรุ่นที่สิบในอีกสิบปีต่อมากลายเป็นหนึ่งในสองคนที่เป็นนักดาบฝีมือฉกาจของวงกุเล่แฟมิลี่คือ หนึ่ง โซโคโร่ สอง ยามาโตะ ทาเคชิ ข้อมูลส่วนตัวของยามาโตะ ทาเคชิ ยามาโตะ ทาเคชิ เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ราศีเมษ อายุ สิบสี่ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร น้ำหนัก หกสิบสาม กิโลกรัม เลือดโอ เกิดประเทศญี่ปุ่น กิจวัตรประจำวัน เล่นเบสบอล ความฝัน นักเบสบอลมืออาชีพ อาหารที่ชอบ ซูชิ เครื่องดื่มที่ชอบ นม ไฟธาตุพิรุณ แหวนประจำตัววงกุเล่แห่งพิรุณ เพลงดาบสำนักคิมุเระโซเอ็น กระบวนท่ารุกลำดับที่หนึ่ง วงล้อพิรุณเอาดาบแทงศัตรูตรงๆโดยใช้น้ำโอบล้อมร่างกาย พิรุณโปรยสาด ใช้กำแพงน้ำแล้วย่อตัวลงป้องกัน กระบวนท่ารุกลำดับที่สาม พิรุณสาดซัด ใช้เท้าเตะดาบหาศัตรู กระบวนท่ารับลำดับที่สี่ เบญจวายุทศพิรุณ หลบหลีกคมดาบของศัตรูโดยการปรับลมหายใจให้ตรงกัน ท่ารุกลำดับที่ห้า พิรุณเรือนห้า สลับดาบไปอีกมือทำให้จังหวะและวิถีดาบเปลี่ยนไปตามใจชอบ กระบวนท่ารับลำดับที่หก ยังไม่ปรากฏแต่เป็นกระบวนท่าลับ กระบวนท่ารับลำดับที่เจ็ด พิรุณกระโชกสั้นการโจมตีศัตรูโดยฟันหมุนเป็นวงกลม พิรุณกระหน่ำแทงระดมฟันเหมือนพายุฝนที่บ้าคลั่ง กระบวนท่ารุกลำดับที่เก้า ฝนสะท้อนเงา ตวัดดาบสร้างคลื่นให้เกิดเงาลวงศัตรูแล้วพุ่งไปฟันด้านหลัง กระบวนท่าพิเศษรุกลำดับที่สิบ นกนางแอ่นประจัญบานใช้โคจิโร่บินสร้างไฟพิรุณนำทางแล้ววิ่งตามไปฟันด้วยดาบที่มีธาตุพิรุณอยู่ โดยดัดแปลงจากสโคโทดินสโคโลของโซโคโล กระบวนท่าพิเศษรุกลำดับที่สิบเอ็ด จะงอยปากนางแอ่น แทงดาบด้วยความเร็วสูงจนเหมือนดาบมีหลายเล่มโดยดัดแปลงมาจากสนาดีสโคโลของสโคโลคิมุเระโซเอ็นรวมมิตรกระบวนท่า
เพลงดาบ
ทศกาลผันแปร เป็นการทำให้วัตถุต่างๆเคลื่อนที่ช้าลงจนเหมือนหยุดนิ่ง โดยใช้ไฟธาตุ พิรุณ กระบวนท่าพิเศษรุกลำดับที่สิบสอง ดาบขวาไร้ปราณี ดาบตัดพิรุณ เป็นการใช้ดาบจิโร่ฟันที่ศัตรูเพื่อจับตำแหน่งแล้วใช้ดาบโคจิโร่รุม
ดาบ
กระหน่ำแทงพร้อม กับนกนางแอ่นพิรุณ